สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมนะครับย้ำมาเราเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลวันละสามคู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับฝากไลน์แอดของเราพักยกเจ็ดสิบเจ็ดตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับก็เป็นกลุ่มไลน์แบบ วี ไอ พี กับพักยกเจ็ดสิบเจ็ดนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับสามคู่เหมือนเดิมไปเริ่มที่เวลาสามทุ่มกันก่อนครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนเชสเตอร์ซิตี้รองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับวูฟแมนซิตี้สี่สิบสองแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะสเปอร์มาสี่ต่อสองนะครับดูแล้วเป๊ปน่าจะส่งตัวหลักนะครับโรดี้กุนโดกันเดอบรอยครับไม่ได้เล่นเกมที่แล้วเกมนี้น่าจะกลับมานะครับแนวรุกก็น่าจะได้เห็นริยัดมาเลสกำลังท็อปฟอร์มฮูเลียนอัลวาเรสเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับเจอกับวูฟสิบเจ็ดแต้มเกมล่าสุดก็แพ้คาบ้านให้กับลิเวอร์พูล ศูนย์หนึ่ง ใน เอฟ เอ คัพนัด replay ครับตัวหลักๆก็รูเบนเนเวสเจามูตินโยดานิเอลโปเดงวางฮีชานมาดิอุสคุนย่านะครับเกมแรกที่เจอกันแมนซิตี้บุกถล่ม สามศูนย์ ครับก่อนเกมแมนซิตี้เป็นต่อสองลูกนะครับก็ไม่น่าแปลกใจอย่างเกมที่แล้วโดนก่อนสองเม็ดยังกลับมายิงสี่ประตูรวดนะครับผมว่าวูฟชั่วโมงนี้ต้านไม่อยู่ครับแมนซิตี้การันตีสองลูกไปลุ้นเม็ดสามเชียร์แมนซิตี้นะครับ คู่ต่อมาเวลาสามทุ่มครึ่งไปดูบุนเดสลีกาเยอรมนีครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เปิดบ้านเจอกับเอาส์บวกดอร์ทมุนด์ยี่สิบห้าแต้มเกมล่าสุดบุกแพ้กลัดบัคมา สองสี่ ครับตัวหลักจูดเบลลิงแฮมดอนเยลมาเล่นมาโก้ร้อยนะครับข้างหน้าเป็นดาวรุ่งยุทธซูฟามูโกโก้ครับเจอกับเอาส์บวกสิบห้าแต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับโบคุมมา ศูนย์หนึ่ง นะครับอันเดรฮานเจ็บที่เหลือเนี่ยดาเนียลคาริกูลี่อาเน่ไมเยอร์ครับข้างหน้าเป็นเออร์มาดินเดมินโรวิชครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันดอร์ทมุนด์ชนะในบ้าน สองหนึ่ง เกมในบ้านเอาบวกจบ หนึ่งหนึ่ง นะครับก่อนเกมดอร์ทมุนด์เป็นต่อ หนึ่งจุดห้า คือผมมองว่าดอร์ทมุนด์เหนือกว่าแน่แต่ว่าแพงไปครับเอาง่ายๆไม่ได้เหนือกว่ากันขนาดนั้นครับผมว่าวัดใจเอาส์บวกครับแพ้เต็มที่ประตูเดียวเผลอๆออกเสมอเชียร์เอาส์บวกนะครับปิดท้ายที่เวลาห้าทุ่มครึ่งครับเกมบิ๊กแมตช์ไปดูอาร์เซนอลจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซนอลสี่สิบเจ็ดแต้มเกมล่าสุดบุกชนะสเปอร์ สองศูนย์ นะครับมิเกลอาร์เตต้าจริงๆอ่ะเลอันโดรทรอสซานี่ลงทะเบียนทันด้วยนะครับแต่ผมว่าน่าจะยังไม่ออกสตาร์ทตัวจริงแน่ครับน่าจะอยู่ที่มานั่งสำรองดังนั้นตัวหลักแดนกลางโทมัสปาเตกรานิตชาก้านะครับแนวรุกบูโยซาก้ามาตินโอเดกาดกาเบรียลมาติเนลลี่หน้าเป้าเป็นเอ็ดเวิร์ดเอ็นเคเทียครับเจอกับแมนยูสามสิบเก้าแต้มเกมล่าสุดน่าเสียดายครับบุกเสมอพาเลต หนึ่งหนึ่ง คาเซมิโร่ติดโทษแบนนะครับดังนั้นเนี่ยเฟร็ดอาจจะลงเล่นกับคริสเตียนอีริกเซนนะครับแล้วก็ดันบรูโน่เล่นกับอันโตนี่มาคัสแรดฟอร์ดส่วนหน้าเป้าเลือกระหว่างเวคฮอสกับทางด้านของมาซิยาวนะครับเกมแรกแมนยูเปิดบ้านชนะ สามหนึ่ง เป็นนัดเร็วที่อาร์เซนอลแพ้นะครับก่อนเกมเขายกให้อาร์เซนอลเป็นต่อครับผมว่าภาพรวมแม้ว่าอาร์เซนอลจะดูดีกว่าแต่ว่าแมนยูชั่วโมงนี้ก็มาดีจริงๆนะครับแม้ว่าคาเซมิโร่จะติดโทษแบนแต่ผมว่าเอริกเทนฮากน่าจะรู้วิธีในการเล่นเพื่อมีคะแนนในเกมนี้ครับซื้อสองมุมเชียร์แมนยูครับบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับสรุปสามทีมชอบไปที่แมนซิตี้เอาส์บวกและแมนยูนะครับเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยไลน์แอดของเราพักยกเจ็ดสิบเจ็ดเราเป็นไลน์กลุ่มแบบ วี ไอ พี นะครับนอกเหนือจากนั้นยังมีโปรโมชั่นเหมือนเดิมกับพักยกเจ็ดสิบเจ็ดขอทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ